แอฟร่วมวันเกิดปู่ไพวงษ์พ่ออดีตสามี บอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่สวยเป๊ะขึ้นทุกวันจริงๆค่ะสำหรับสาวแอฟทักษอรที่ก้าวเข้าวงการบันเทิงครั้งแรก ตอนเรียนอยู่ชั้นม.4 ซึ่งมีผลงานชิ้นแรกคือ ถ่ายนิตยสารพลอยแกมเพชรและมีผลงานเป็นที่รู้จักในบท รุ้งสาวสวยในโฆษณามิสทีน และมีผลงานถ่ายโฆษณาอยู่ระยะหนึ่ง จนมีละครเรื่องแรกในปี 2544 เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต รับบทเป็นกิ่งดาวดารณี ภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา และมีผลงานภาพยนตร์หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รับบทเป็นมณีจันทร์จนแอฟมีผลงานละครเรื่องริษยา ผู้ชายมือสอง มนรักลอตเตอรี่ จอมใจ ตีตระกูลซ่ง จำเลยรัก และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของแอฟก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้เธอจะเลิกรากับอดีตสามีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไป แต่ทั้งสองก็ยังคงดูแลลูกสาวน้องปีใหม่ทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และแอฟยังมักจะมีโมเมนต์ดีๆกับทางครอบครัวของฝ่ายชายเรื่อยมาถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม ล่าสุดแอฟได้ออกมาเผยภาพสุดอบอุ่นพาลูกสาวไปทานอาหารในวันเกิดของปู่ไพวงษ์ พร้อมลงแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดคุณปู่ที่เคารพรักค่ะ @pv_bonanza เรียกว่าเป็นภาพที่ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ แถมลูกสาวน้องปีใหม่ยังแฮปปี้ที่ได้พบกับคุณปู่อีกด้วย โมเมนต์ดีต่อใจ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ